วันนี้เป็นวันเริ่มต้นการอบรมพระกรรมฐานประจำปีซึ่งเราได้จัดมาตลอดตั้งแต่สถานที่นี้เป็นสถาบันพุทธภาวนา วิชาธรรมกายมาจนถึงนบัตรนี้ได้อบรมพระกรรมฐานหรือภาวนาธรรมมาถึงรุ่นนี้เป็นรุ่นที่63เป็นระยะเวลา32ปีเข้ามานี่แล้ว ตั้งแต่ยังมีฐานะเป็นสถาบันแล้วก็ได้รับการจัดตั้งเป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนาเมื่อปีพุทธศักราช2530ได้เปิดการให้การศึกษาอบรมภาค ธรรมะปฏิบัตินี้สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันและณบัตดนี้นอกจากจะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดราชบุรีแห่งที่หนึ่งโดยมติมหาธิรสมาคมและก็ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็น สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดดีเด่นแล้วยังเป็นที่ตั้งของศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทยซึ่งจะมีการอบรมพระกรรมฐานหลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์สืบต่อจากการอบรมพระกรรมฐานนี่แหละกรรมฐานประจำปีนี่แหละ สืบต่อไปอีกแล้วได้ยินว่าเจ้าคณะภาคอื่นก็จะส่งพระมาเข้ารับการอบรมพระกรรมฐานหลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์อีกด้วยเหมือนกันสืบต่อไปอีก45วันก็รวมเป็นว่าในต้นปีถึงกลางปีนี้ เราจะมีการอบรมพระกรรมฐานทั้งหลักสูตรทั่วไปสำหรับญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั่วไปเป็นการอบรมพระกรรมฐานประจำปีแล้วก็จะมีหลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์สืบต่อไปอีกสองรุ่นรุ่นทั่วไปของศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทยและ รุ่นพระวิปัสนาจารย์จากภาคอื่นๆที่จะมาขอเข้ารับการอบรมด้วยนั้นหลักสูตร45วันในปลายปีก็จะเป็นหลักสูตรพระกรรมฐานรุ่นที่64ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่14ธันวาคมและก็จะต่อด้วยอบรม พระกรรมฐานหลักสูตรพระวิปัสนาจารย์รุ่นปลายปีทั้งหมดนี้เป็นการบริหารกิจการทางด้านการให้การศึกษาอบรมและเผยแผ่ธรรมะเฉะลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และในโอกาสเดียวกันปีนี้เป็นปีพุทธชยันตีครบ2,600ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการอบรมพระกรรมฐานหรือภาวนาธรรมทั้งหลักสูตรทั่วไปและหลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์ก็จะได้กระทำเพื่อเป็นการ บูชาคุณพระพุทธประธรรมประสงค์เนื่องในมหามงคลสมัยดังกล่าวที่จะเริ่มมีพิธีฉลองพุทธชยันตี2,600ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าตั้งแต่วันวิสาขาบูชาที่จะถึงนี้ไปจนถึงปีหน้าวันวิสาขาบูชาปีหน้าเราก็จะต้องจัดให้มีการอบรมอย่างนี้ ดังที่ได้จัดการอบรมมาตลอดท่านทั้งหลายพึงทราบอบรมพระกรรมฐานกรรมฐานแปลว่าที่ตั้งกิจการงานทางใจเอาอะไรเป็นที่ตั้งกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมทั้งณภาย ในและณภายนอกเป็นที่ตั้งกิจการหรือกิจการงานคืออะไรคือการอบรมจิตให้เป็นสมาธิตั้งมั่นในระดับฌานจิตขึ้นไปแล้วจะเกิดองคุณหรือองค์แห่งฌานมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเป็นต้น เป็นคุณเครื่องกำจัดกิเลสนิวร์เครื่องกั้นปัญญาเพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสและอ่อนควรแก่งานเจริญวิปัสสนาเจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมต,มตามที่เป็นจริงในสองขั้นตอนนี้ก็รวมเรียกว่าพระกรรมฐานและ หรือเรียกว่าภาวนาภาวนาหมายถึงการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นให้เกิดขึ้นให้เป็นขึ้นเป็นอะไรเป็นสมาธิเจริญขึ้นเป็นอะไรเป็นปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงนี่เป็นเป้าหมายสำคัญที่เราปฏิบัติเพื่อความเข้าถึงหรือบรรลุถึง คุณธรรมดังกล่าวเป็นทางนำไปสู่มรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และเป็นบรมสุขอย่างถาวรตลอดไปตามรอยบาทพระพุทธองค์นี่เป็นกิจสำคัญของชาวพุทธศาสสนิกชนผู้มีปัญญาและมีบุญบารมีที่จะนำตัวเองเข้ามาสู่การศึกษาอบรมปัญญานี่หมายถึงว่า วิปัสนาปัญญาให้เห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงท่านรู้และพอเข้าใจบาปบุญคุณโทษรู้หลักธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้อย่างถูกต้องแล้วก็นำออกเผยแผ่หรือแนะนำสั่งสอนเวนยสัต์ให้ปฏิบัติสืบต่อๆกันมา จนถึงปัจจุบันให้ได้รับผลเป็นความเจริญสันติสุขและถึงความพ้นทุกข์ได้ในที่สุดนี้เป็นที่มาที่ไปของการศึกษาสัมมาปฏิบัติพระกรรมฐานประจำปีที่วัดหลวงพระสดธธร,รมกายรามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นที่ตั้งสำนักปฏิบัติธรรมปร,จจประจำจังหวัดราชบุรีแห่งที่หนึ่ง และศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทยและยังเป็นศูนย์ของประธานคณะผู้ทำงานศูนย์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ประจำวัดหลวงพ่อสุธรรมกายรามอีกสูตย์หนึ่งด้วยและก็เป็นสำนักเรียนพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมะประจำอำเภอและแผนกบาลีประจำจังหวัด ราชบุรีแห่งที่สองแม้นั้นก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสำนักศึกษาพุทธศาสตร์ศึกษาที่ดีเด่นอีกเช่นกันทั้งหมดนี้เกี่ยวเนื่องเกื้อกูลกันไปจนถึงเป็นที่ตั้งหน่วยวิทยาบริการเป็นสถาบันการศึกษาในระดับวิทยาลัยที่ให้การศึกษาอบรมวิชา การบริหารกิจการคณะสงฆ์และการจัดการเชิงพุทธเป็นต้นในระดับชั้นปริญญาตรีปริญญาโทซึ่งปีนี้ก็มีพระสังฆาธิการในเขตการปกครองของคณะสงฆ์ภาค15จะได้รับปริญญาบัตรเฉพาะชั้นปริญญาโทมีผู้ศึกษาจบรุ่นที่หนึ่งรอยเปอร์เซ็นต์คือนิสิต สารูปจบชั้นปริญญาโทรพร้อมกันรุ่นแรกและรุ่นที่สองสมทบเข้ามาอีกในปีนี้อีกหนึ่งเซนคือมีนิสิตสาิบสีรูปจบการศึกษาชั้นปริญญาโทหลักสูตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์อีก34รูปรวมเป็นร้อยสองรุ่นที่จะได้รับ ปริญญาบัตรพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมเดือนนี้แหละในไม่กี่วันข้างหน้านี้นี่แหละคือวัดหลวงพระสดธรรมกายรามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีที่ได้บริหารกิจการคณะสงฆ์สนองงานของทางการคณะสงฆ์มาด้วยดีโดยตลอดอย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลายมาเข้าสู่การศึกษาอบรมจึงเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่และ เป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่แก่ญาติโยมสาธุชนที่ทานุบำรุงให้ความอุปถัมภ์บำรุงในการให้การศึกษาพระปริยัติและการอบรมพระปฏิบัติสัตรรมและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่วัดหลวงพระสถธรรมกัยรามโดยฐานะต่างๆดังกล่าวได้ดำเนินการมาท่านผู้ใดอุปถัมภ์บำรุง การให้การศึกษาอบรมเผยแผ่ที่วัดหลวงพระสุธรรมกายรามย่อมเป็นมหากุศลนับประมาณไม่ได้เพราะเราบริหารกิจการคณะสงฆ์ให้เจริญและมั่นคงทั้งทางด้านพระปริยัติและพระปฏิบัติสัตธรรมตลอดทั้งการบริหารจัดการและการปกครองคณะสงฆ์ให้เจริญและมั่นคงตามสมควรแก่ฐานะ อันนี้ก็ขอเจริญพรเพื่อทราบว่าท่านทั้งหลายมาอยู่ณที่นี้ได้มาขัดเกลากิเลสของตนเองเพื่อความเจริญและสันติสุขเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเองเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ต้องเป็นผู้มีบารมีธรรมพอสมควรจึงจะมาอยู่ณที่นี้และมาร่วมอุปถัมภ์บำรุง การให้การศึกษาอบรมเผยแพรธรรมะของวัดหลวงพระสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีแห่งนี้เพราะฉะนั้นเอาละต่อแต่นี้ไปพวกเราตั้งใจว่ารับศีลเพื่อความสำรวมระวังกายวาจาให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษด้วยเจตนา ที่ดีที่เป็นบุญกุศลแล้วยังสละความยึดติดผูกพันอยู่กับครอบครัวโดยฐานะความเป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้วางความยึดติดในครอบครัวหรือในบ้านเรือน มาสู่การศึกษาอบรมณที่นี้ไม่ใช่เฉพาะชาวไทยชาวต่างประเทศก็ยังมีบางท่านที่เคยรู้จักเช่นท่านไมเคิลอควานซึ่งเคยปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่หลายปีแล้วก็ได้ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศนอร์เวย์ท่านก็ได้มาปฏิบัติธรรมทุกปีทุกปี ดังนี้และยังมีอื่นๆก็เช่นจองอนนกมาและอาจจะมีผู้อื่นซึ่งอาตมามองไม่เห็นเพราะว่าบางทีก็เหมือนคนไทยก็มีเยอะเอาล่ะต่อแต่นี้ไปเ,เราจะตั้งใจบำเพ็ญบุญกุศลคุณความดีโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเตรียมนั่งในท่าขัดสมาธิไม่ดีนะ วิธีนั่งขัดสมาธิให้ได้ผลดีอันนี้ก็แนะนำเป็นเบื้องต้นสำหรับท่านที่ไม่เคยมาว่าให้เริ่มนั่งในท่าขัดสมาธิเอาเท้าขวาทับเท้าซ้ายเพื่อให้สรีระตั้งมัน่นเวลาเราจเจริญภาวนาสมาธินี่ต้องปล่อยวาง ปล่อยวางอารมณ์ภายนอกเรื่องราวในอดีตในปัจจุบันและแม้แต่คิดไปว่าจะมีในอนาคตตัดออกให้หมดไม่สนใจอะไรทั้งนั้นภายนอกแม่ภายในตัวเราเองเนี่ยนั่งอยู่ก็สักว่าเป็นกายเป็นที่ตั้งแห่งสติที่เราจะเจริญเผาหนาเท่านั้นต้องตัดใจอย่างนั้นทีเดียว ตัดใจแล้วใจปล่อยวางได้แล้วใจจึงจะเข้าไปรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันเป็นเอกบคตาจิตณภายในได้แล้วเอาไปหยุดนิ่งตรงกลางกำเนิดธาตุทำเดิมทำเดิมนั้นมีผลให้เข้าถึงรู้เห็นและเป็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมที่เป็นฝ่ายบุญกุศลให เข้าถึงคุณธรรมที่บริสุทธิ์ผ่องใสตามลำดับเป็นการละอกุศลจิตของกายในภพสามไม่ว่าจะฝ่ายบาปอากุศลหรือบุญกุศลแต่ยังไม่แก่กล้าก็ให้เข้าถึงบุญกุศลที่ละเอียดประณีตและแก่กล้ายิ่งขึ้นไปเป็นลำดับนี่เป็นวัตถุประสงค์สำคัญรวบยอดเบื้องต้นที่แสดงต่อท่าน